ก็ได้ 3,000 กว่าบาท ถ้า 10 ขวดก็ตีกันไปกับ 6,000 นะฮะ ทีนี้ทางที่2ครับ ทางที่2ก็คือ fast start นะครับ เขียนยังไงไปอีก สตาร์ทเนาะ
<laughs> START
Fast start หรือว่าค่าแนะนำ คือส่วนมากเนี่ยเวลาเรา เจออะไรเหมือนเราไปห้าง เหมือนเราได้หวยดีๆไปบอกคนอื่นเราจะไม่มีค่าแนะนำตรงนี้ ถูกไหมครับแต่ตรงนี้เนี่ยคือ
อืม
ถ้าเกิดเราไปแนะนำคนอื่นแล้วมันมีรายได้ผมว่ามันดีมันเริ่มยังไงครับ มันเริ่มพอยต์นี้ต้องจำเลยนะครับ คือทางที่สองนี่เริ่มจากตัวเรา สมมติเราอยู่ในตำแหน่ง5ขวดหรือ1,000คะแนนแบบนี้ อย่างแรก กินแล้วค้นหาความประทับใจ
อืม
เพราะธุรกิจถ้าเป็นร้านค้าร้านค้าก็จะมีทำเชลฟ์ดีๆทำแบบโน่นนี่นั่นมีแต่งให้มันสะอาดสะอ้านดูใหญ่อู่โถง
อืม
แอร์เย็นๆถูกไหมครับ
อืม
ธุรกิจอื่นต้องมีหน้าร้านแต่ธุรกิจนี้คือหน้าเรา ความเปลี่ยนแปลงของเราตั้งแต่ศีรษะยันปลายเท้าบุคลิกภาพ ที่ผมบอก first impression คือความประทับใจแรกพบเวลาเจอแล้วเขาประทับใจยังไงบางทีเวลาไปคุยธุรกิจถ้าเราแต่งตัวดีภูมิฐาน มันเปิดใจเขาตั้งแต่ทีแรกแล้ว
อืม
ไม่ต้องคุยอะไรนะครับดูแค่บุคลิกภาพ ถ้าเกิดคุณรังสรรค์เห็นผมใส่รองเท้าแตะรองเท้าหูหนีบกางเกงขาสั้น
จะมาชวน
เสื้อก็ขาดจะไปชวน
จะมาชวนทำเงินล้านเหรอ
<laughs> มันใช่เหรอแบบเนี้ยมันก็ไม่ถูกไหมครับเนี่ย
เสื้อแถมปุ๋ยมา <laughs>
เปิดตัวก็ต้อง ดูให้มันดูดีนะฮะทีนี้หลังจากที่ร่วมหุ้นในตำแหน่งที่1 1,000 คะแนนอยากมีรายได้ทำไงครับ ส่งต่อความประทับใจปรากฏว่า เราไปแนะนำ คุณ A ยกตัวอย่างเป็นคุณ A นะครับเกิดมีปัญหาเกี่ยวกับโรคเบาหวาน
คนหนึ่งก่อน
ร่วมหุ้นครบ1,000 คะแนน
ซื้อไป5 ขวด
5 ขวด
อืม
บริษัทเกิดยอดขายบริษัทก็โอนนะครับลิขสิทธิ์ค่าแนะนำให้เรา400 บาท
ทันที ทันทีที่
ก็คือในระบบ
ทันทีที่
คือคำนวณในระบบ
และนะไอ้คำถามที่ว่าทันทีคือ อ่า
ที่เกิด 1,000 คะแนน
ที่มันเกิด1,000 คะแนนขึ้น
ถูกครับ
อ่า
คือเวลาคือเอาอย่างเงี้ยให้มันถูกที่สุดก็คือ หลังจากที่เรานะแนะนำคุณ A ร่วมหุ้นครบ 1,000 คะแนนปั๊บ
อืม
บริษัทเกิดยอดขาย
ครับ
ตรงนี้ก็จะมี PV ละ
ครับ
เราก็เอา PV เนี่ยไปลงก่อนนะไปลงในระบบก่อนนะครับ
ไปลงในระบบ
พอลงในระบบปั๊บ บริษัทก็จะคำนวณคอมมิชชั่นให้เราในระบบ
อันนั้นมันเป็นเรื่องของระบบซึ่งมันจะต้องรันต้องเดินอยู่แล้ว
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
อ่า
เหมือนที่เรามาลงตรงเนี้ย
อ่า เดี๋ยวนะ
ครับ
ผมเข้าใจว่า เมื่อไหร่ที่ A เนี่ย จ่ายสินค้าไปแล้วเกิด ไอเกิดมันจะเกิด PV ขึ้นทันทีเลยไง
ครับ
เพราะมัน สมมติมันปึ้งขึ้นมา5 ขวดใช่ไหมครับ
ครับ
PV มันจะเข้าไปในระบบเลยถูกไหม
ถูกครับ คือมาซื้อปั๊บ PV ก็เข้าไปในระบบเลยเขาก็จะมีการโฮ
อ่า ครับ
ก็คือเข้าไปในศูนย์หรือบางคนก็อาจจะเข้าไปในรหัสส่วนตัว
เอาไปลงคะแนนข้างในระบบ
ครับ แต่หน้าที่เราก็คือเอาคะแนนตรงนั้นน่ะมาลงว่าเราจะลงตรงไหน เพราะเราจะมีเอกสารแจ้งรหัส
อืม
เดี๋ยวเราค่อยไปเรียนอีกที
ใบเสร็จนะคะเวลาเราซื้อใบ
ใบ ขออนุญาตใบแจงเป็นแบบไหนครับเรื่องที่เราชัดแล้ว
ที่เขาบอกว่าซ้ายหรือขวาใช่ไหมวันนั้นเรามีใช่ไหมเกี่ยวกันไหม
ใบแจงเนี่ยในมันจะมีให้ระบุว่าเราจะไปลงตรงไหนสมมติ
อืม
เรามีผังแบบนี้
ซ้ายขวาซ้าย
เราอยู่ตรงนี้ ถ้าเกิดตรงนี้มีคุณ
ใช่
A ต่อแล้ว
อืม
นะครับในผังก็จะให้ไปแจงว่าเราเนี่ยจะเอาไปต่อใคร
เออ
สมมติฝั่งนี้ก็มี B มี C แบบนี้ คะแนนเราก็จะเห็นตรงนี้ว่าคะแนนฝั่งซ้ายมี1,000 คะแนนนะก็คือตรงนี้
อืม
คะแนนฝั่งขวามี 2,000 คะแนนนะตรงนี้แต่ทีนี้การต่ออยู่ที่เรา สมมติตรงนี้นะเราจะต่อยังไงครับแน่นอนฝั่งนี้มี2รหัส
อืม
เราก็ต้องมาต่อตรงนี้ถูกไหมครับให้จับคู่กัน
ถูก
เนี่ยครับใบแจงก็จะเป็นแบบนี้
เพื่อให้คะแนนมันตัดจับคู่กันได้
ท่านค่อยเรียนรู้กัน เนี่ยใบแจงก็จะมีชื่ออะไร นี่บินเลขที่เท่าไหร่ชื่ออะไร รหัสสมาชิกตรงไหนแล้วซื้ออะไรบ้างจะลงคะแนนยังไงเนี่ยเดี๋ยวค่อยเรียน
อืม
ประมาณนี้ นะครับสมมติเป็นอย่างนี้
อืม
นะครับแน่นอนฝั่งนี้ 2,000 คะแนน 2,000 คะแนนนะครับ ก็คือนี่ 1,000 อันนี้ 1,000 อันนี้ 1,000 แบบนี้ ฝั่งนี้ก็จะมีคะแนน 1,000 แต่ว่าตรงนี้มันแน่นอน balance ไปเรียบร้อยก็เหลือตรงนี้ 2,000 ก็คือ balance กับตรงนี้สมมติมันเหลือแค่นี้เอายกตัวอย่าง นะครับทีนี้หน้าที่เราได้รหัสมาเราก็มาดูฝั่งไหนที่คะแนนน้อยเราก็มาเติมตรงนี้
ฝั่งไหนที่เป็นขาอ่อนเราจะไปเติมฝั่งอ่อน
เรามาเติมฝั่งนี้สมมุติเป็นคุณ A คุณหนึ่งก็ได้คุณหนึ่งตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเติมตรงนี้ เพื่อให้ balance กับตรงนี้ แต่ว่าในใบสมัครมันจะมีว่าถ้าเราเอาไปต่อใครคนนั้นเป็น upline
อ๋อ
แต่ข้างล่างเขาเป็น downline up นี่คือข้างบน up นี่จะกี่คนก็ได้ จะเวล เลเวลนี้เลเวลคือขึ้นเยอะๆก็ยิ่งดี upline คือข้างบน up ข้างล่าง down ตรงนี้เรามาต่อตรงนี้ปั๊บครบ1,000 คะแนนแบบนี้ แน่นอน1,000 คะแนนก็วิ่งมาจับคู่กับทางนี้
หารได้แล้ว
แล้วก็บวกค่าแนะนำตรงนี้400ที่ได้ตรงนี้
อ๋อนอกจากเขาจะเป็นขาซ้ายเราแล้วเนี่ยเขายังเป็นขาซ้ายของเอด้วย
ครับ ได้
ใช่ค่ะ
ไปเลยใช่ไหม
ถูกต้องครับเพราะกัน
ทั้งที่เราเป็นคน
แนะนำ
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 ถูกครับเหมือนเราจะต่อที่ผมบอกเวลาต่อสายงานน่ะการต่อสายงานเดี๋ยวเราค่อยเรียนทำไมต้องเป็น
อืม
placement
อืม
เสียบลูกชิ้นลงมา
นี่แหละนี่แหละที่งงกัน
Placement คือการเสียบลูกชิ้น
ที่ผมค้างคำถามอาจารย์ว่า
ครับ
เอ๊ะเราก็มี A แล้วเนี่ย A เขาก็ไปทำงานของเขาไป
ครับ ครับ
มันก็ได้หนึ่งคู่แล้วคำถามคือทำไมเราไม่มาต่อ B กับ C ให้มันเป็นคู่ที่สองอีก
ครับ
แต่ซึ่งจริงๆในระบบมันไม่มีถูกไหม
ครับไม่มี
โอเค
ทีนี้ทำไมทีนี้เข้าเรื่องว่าที่คาใจว่าทำไมต้อง placement ถ้าในระบบถ้าพิกซันเขาจะเรียกว่า power leg
ขาที่มีกำลัง
ขาที่มีกำลังคือเสริมกำลังขาครับ
เสริมกำลังขาถูกต้อง
แต่ภาษาทางการก็คือ placement
อืม
เหมือนการต่อเสียบแบบลูกชิ้น
อืม
ทำไมต้องต่อลูกชิ้นสมมติเรามีองค์กร2คน คุณ A คุณ B แบบนี้
อืม
นะ ทีนี้เราต่อลงไปเพื่ออะไรครับ
ให้ขามันมีกำลัง
เพื่อให้ขามันแข็งแรง
สมมติฝั่งนี้มีองค์กรสัก100
เออ
คน100 คน100 รหัส100 รหัสเยอะมาก ทีนี้เวลาเราต่อ เนี่ยสมมติคุณ B อยู่ในนี้ต่อปั๊บ แน่นอนเราได้900ถูกไหมครับ900คือ400ตรงนี้
อืม
500ก็คือมาจับกับฝั่งนี้
อืม
พอมองออกไหมครับไม่มองออกก็ถามย้อนได้ ก็คือเวลาจับคู่คู่ละ500ค่าแนะนำ400เป็น900ทันไหมฮะ ทันไหม
เอ่อ
ทันไหม
ทันแต่ว่ามันคงจำไม่ได้หรอกทีนี้
เอา
เดี๋ยวนะ
ครับ
ผม บังเอิญผมอ่ะมีคำถาม
ได้ได้ได้
ล่วงหน้าไง มีคำถามล่วงหน้ามันก็เลยไม่ได้จำไอ้500 นี้
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน เอาคร่าวๆก่อนแล้วกันเอาทางนี้จำก่อนก็ได้
ไม่เป็นไรทางนี้บันทึกไว้ให้อยู่
เออ
ตรงนี้400นะครับสมมุติเราแนะนำคุณ C เข้ามาครับ
ครับ
ได้ค่าแนะนำ400เมื่อครบ1,000 คะแนนเนี่ยได้ค่าแนะนำ400เขาก็จะวิ่งมาจับคู่กับฝั่งนี้ครับคะแนนตรงที่มี100รหัสเนี่ยปื๊ดเข้ามาแบบนี้
อืม
เรา
จับคู่ปั๊บได้500 บาทที่รวม900ตรงนี้100รหัสปั๊บมันก็เหลือเท่าไหร่ครับ
อืม เออ
99เพราะมาจับกับฝั่งนี้แล้ว
อืม
แต่ข้อดีคือคุณ
หรือ แบบ
B มีคะแนนรอ1,000 คะแนนเพราะว่าอันนี้ต่อขึ้นไปคะแนนทุกคะแนนจะเก็บขึ้นไปเก็บขึ้นไปจะมีสมมุติ100รหัสก็
อืม
ขึ้นมาตรงนี้หมดทุกคนไล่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 ขึ้นไปตั้งแต่รหัสสุดท้ายไล่ขึ้นไปหมดเลย
เพราะฉะนั้น B ต้องรีบไปทำอีกขาหนึ่งเพื่อ
ถูก
ใช่
ที่จะมา
ครับอันนี้
ค่ะต้องฉีก
balance
ถูก
กับ
ออกมา
อันนี้เริ่ม
ขาที่มีอยู่
อีก
เข้าใจแล้ว
อ่า
เวลาสมมุติเราวางมาเรื่อยๆอาจจะเป็น100รหัสปั๊บ
อืม
หน้าที่แต่ละคนถ้าอยากมีรายได้คุณต้องฉีก
อ่า ถามก่อนเดี๋ยวผมจะลืมคำถาม
ค่ะ
เราต้อง มานั่งดูไหมว่าอันไหนอ่อนอันไหนแข็งคือเรามีหน้าที่ของเราใช่ไหม
เราดูแค่คอมมันจะเป็นคะแนนเลยมาเลยครับ
มาเลย
ดูในคอม
คือทางระบบกับคอมเนี่ยเขาทำให้เราเรียบร้อยเสร็จ
เรียบร้อยครับในโทรศัพท์ก็ดูได้
ขออนุญาต
เปิดดูเลย
ใน Google ดูได้หมดเลยครับว่าคะแนนตรงนี้เท่าไหร่
อ๋อ อืม
แล้วจะเท่าไหร่เป็นยังไงมันจะมีขาอ่อนกัน
ไม่ต้องมานั่งบวกนั่งลบ่
ไม ต้องไปยุ่งตรงนั้นครับ
อืม
แล้วถ้าเกิดว่ายกตัวอย่างถ้าฝั่งนี้ปั๊บ นะครับถ้าฝั่งนี้นะเกิดเขาขยายคุณบีเนี่ยอยากมีรายได้เพราะว่าคะแนนรอเยอะมากตรงนี้
อืม
เกิดเขาขยายตรงนี้ปั๊บเข้าไป เขาได้เท่าไหร่ครับ เขาได้เท่าไหร่
อ่าได้เท่าเรา
เขาก็ได้ 900
เออได้เท่าเราเท่ากัน
เพราะว่าได้ตรงนี้ 500 เนี่ยจับตรงนี้
อืม
ฝั่งนี้ค่าแนะนำ400ตรงนี้500ถูกไหมครับ
ครับ
เราได้อะไร เราได้อะไรครับ
อืมไม่รู้เลยครับ
เราได้ตรงนี้ครับเพราะรหัสที่เกิดขึ้นใหม่ปั๊บเขาก็จะวิ่งมาจับกับฝั่งนี้ครับ
อืม
มองออกไหมครับ
เราอยู่ข้างบน เขียนเราสิ
เราอยู่ตรงนี้
เมื่อกี้อาจารย์ไอหนึ่งไปแล้วเหลือ99ใช่ไหม
เหลือ 99เหลือ 99มันก็วิ่งมาจับกับตรงนี้
พอตัวนี้มาปั้งเนี่ย มันจะวิ่งมาจับไอตัว 99
ตรงนี้ก็เหลือ
อ๋อวิ่ง
เหลือ 98
98ถูกครับ
มาจากอัตโนมัติ
ค่ะ
โอ้
อัตโนมัติครับ
โอ
อ๋อ
เห็น้ไหมคำนวณแล้วคำนวณซ้ำอีก
เนี่ย ในระบบจะเป็นอย่างนี้ ทีม A ทีม
ครับ
เอาละผมเริ่มเข้าใจแล้วเริ่มที่จะ
B ฝั่ง B เป็นฝั่ง
แล้วถ้าเกิด
เพิ่ม
แข็ง
เนี่ยกลุ่มฝั่งนี้เกิดท่านมีคนเยอะแล้วต่าง
ฝั่ง A เป็นฝั่งอ่อน
นั่นแหละเขาจะงงไอ้ตัวเนี้ย
คนต่างฉีกเข้ามา
ตัวฉีกออกมาเนี่ย
อืม ได้ค่ะถามเลยถามเลย
นั่นแหละเขาจะงง
ครับ ท่านมองนะ ถ้าเกิดฝั่งนี้ทุกคนมีสมมติ100คน ทุกคนฉีกเหมือนกัน100รหัสไหม
อืม
อืม
100รหัสไหมครับ
อืม
ถ้า100รหัสวิ่งจับกับทางนี้สมมติฝั่งนี้อาจมี100เหมือนกันยกตัวอย่างตัวนี้มันเหลือ98เนาะที่คุย
ครับ
สมมติมันมี100รหัส วิ่งจับกันท่านได้เท่าไหร่
100คูณ500
ได้เท่าไหร่ครับ
100คูณ500ไม่รู้ได้เท่าไหร่แต่ถูกไหม
เลขศูนย์สี่ตัว
ครับ คำตอบผมถูกไหม
ก็คือ 100 รหัสซ้าย100รหัสขวา
อ่า
ได้เท่าไหร่ครับ
50,000
500พันหมื่นได้50,000ต้องได้50,000 แน่ๆ
รหัสละ 500นะครับเท่าไหร่
ใช่ใช่
500ก็100ก็50,000ถูกต้อง
ใช่
50,000
อ่า
ถามว่า ท่านทำไหม ท่านไม่ได้ทำ องค์กรเขาขยายกันเองแต่ทุกคนก็มีรายได้900ทุกคนเลย
อืม
เราก็ทำบางส่วน
นะเรากันเนี่ยสร้างตอนแรกๆเนี่ยเราสร้าง เหมือนที่ผมบอก
ไม่
เรา
ไม่ใช่ตอนแรกหรอกคือต้องขยันสร้างเลยอย่างนี้
นั่นแหละสร้างทีมขึ้น
อืม สร้างต่อเนื่อง
สร้างต้องบอกสร้างต่อเนื่อง
ครับและอีกอย่างก็คือ ที่ผมบอก เวลาเราทำงานเนี่ยเราคาดผลลัพธ์สมมติอย่างผมมีทีมหนึ่งท่านคุณรังสรรค์ผมคาดหวังกับคุณรังสรรค์ 100% คุณรังสรรค์ต้องทำให้ผมได้ 100% นะครับเกิดคุณรังสรรค์ป่วยปั๊บ 100% หายไหม หายไหมหาย
อืม
อืม
แต่ถ้าเราคาดหวัง 1% จากคน100คน
อืม
อืม
เกิดคุณรังสรรค์ไม่อยู่ปั๊บ99ยังอยู่ไหมครับ
ยังอยู่
ยังอยู่นั่นไง
อืม
เราต้องมีคานผ่อนแรง เวลาทำงานทำไมคนเศรษฐีเขาถึงรวยเพราะว่าแน่นอนคนเรามี24ชั่วโมง แต่ว่าเศรษฐีเนี่ย เศรษฐีเขามองอย่างนี้ครับถ้าเกิดเขามีเครือข่าย 10,000 คน ขอคนละ1ชั่วโมงได้เท่าไหร่ครับ
10,000 ชั่วโมง
10,000 กับ24ชั่วโมงคือตัวเรา
อืม
นี่ไงเขาคิดแบบนี้นี่คือการเพิ่ม ชั่วโมงในแต่ละวันของเรา พอเข้าใจไหมครับตรงนี้
ครับ
โอเคนะเดี๋ยวก็เข้าไปทางโน้นต่อ